อ่ะเริ่ม
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ วันนี้เจนนี่จะพามาเยี่ยมบ้านใหม่ของเจนนี่นะคะ จองไว้แล้วค่ะล้านสองล้านต้นๆอ่าหมู่บ้าน Palazetto สไตล์อิตาเลียนค่ะ เราเข้าไปชมในบ้านกันเลยนะคะ
ค่ะ
ตามมาเลยนะคะ เราเข้าไปดูห้องนอนใหญ่ก่อน นี่คือห้องนอนของเรานะคะ บ้านหลังนี้เราเราจองไว้เราซื้อไว้ เพื่อมาพักผ่อนนะคะ นี่คือห้องน้ำ open open air เนาะ สวยสวยงามค่ะนี่ก็นอกบ้านอุ้ยทำไม อาบน้ำแล้วหนุ่มๆคงแอบมองได้เลย
โอ้ย
ห้องน้ำนะห้องน้ำก่อนนะคะ
จ้ะ
ห้องน้ำ ห้องน้ำนะคะ โหนี่ชักโครกโหสวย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  โอ้ยบ้านน่ารักมากเลยค่ะถูกใจมาก มาดูห้องนอนที่สองมีสามห้องนอน อุ้ยมีสามห้องนอนนะคะนี่ห้อง movie ค่ะ เอ้ยไม่ใช่สิอันนี้ห้องออสการ์ อันนี้ห้อง movie อยู่นี่นะคะ หน้าต่างยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะคะห้อง movie มีระเบียงมีหลังบ้านด้วยนี่คือหลังบ้านนะคะ เราพาไปดูห้องครัวกันค่ะ นี่คือห้องรับแขกนะคะห้องรับแขกค่ะเราไปดูห้องครัวกันนะคะ ดูห้องครัวกัน นี่คือห้องครัวนะคะยังไม่เรียบร้อยนะคะโอ้เขามีแทงน้ำแถมให้ด้วยหมู่บ้านนี้ดีมากๆเลยค่ะแต่น้ำท่วมมาก็คือล้นกำแพงนะคะอุ้ยอย่าเพิ่งเปิดลูก โอเคนี่คือบ้านใหม่ของเราราคาเท่าไหร่นะสองล้านนิดๆ
อุ้ยธรรมดาเนาะจิ๊บจิ๊บ
อ่าจิ๊บจิ๊บนะคะคือไอ้ไม่นอนไม่ได้ค่ะยังสกปรกอยู่นี่เดี๋ยวเราก็จะมีเฟอร์นิเจอร์นะคะถ้าเกิด ถ้าเกิดเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยเราก็จะมีเฟอร์นิเจอร์อันนี้คือ บ้าน ของเราค่ะขอบคุณค่ะ
จ้า ดูบรรยากาศรอบๆนะคะบรรยากาศ
อาบ้าถ่ายหนูหน่อยดิ
ป้าป้าป้าดูดิป้าป้าดูถ่ายเรียบรอบ
รอบๆดูมัน จ้าจ้าจ้า
มาถ่ายหน้าบ้านด้วยนะ
เล่นทรายดีกว่า
ถ่ายรอบๆอืมนั่นคือหน้าบ้าน แล้วก็ออกมาก็จบตรงนี้
โอเค จบรายงาน <laughs>
<laughs>
แม่หนูเล่นทราย
ไม่เอา